กุมารจุกดำให้แล้ว3ตัวหล่นชนเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารในเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายวันหวยออกแล้วนะคะ มีคนไปขอเลขที่วัดสว่างอารมณ์ไปขอโชคจากกุมารจุกดำนะคะ3ตัวหล่นลงมาเลยนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ในช่วงที่หวยจะออกบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ มีหลายจุดให้บนบานศาลกล่าวไปขอโชคขอลาภนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์นะคะ ตาทองนิ้วลายนะคะ พระเงินพระทองนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ แล้วก็แม่ตะเคียนนะคะ ซึ่งหลายจุด มีให้ท่านบนบานศาลกล่าวเยอะเลยนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ท่านสามารถไปได้นะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีคนไปบนบานศาลกล่าว กุมารจุกดำนะคะ กุมารชื่อดังของวัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งมีขนาดความสูงประมาณ1เมตรนะคะ แบบโบราณอายุนานมากเก่าแก่กว่า30ปีแล้วนะคะ ซึ่งยืนถือปืนจังก้าเท้าสะเอวเลยนะคะ ตามลำตัวและศีรษะเต็มไปด้วยแผ่นทองที่คน เคารพนับถือบูชา แล้วก็ขอโชคขอลาภแล้วโดนเป๊ะก็มาติดทอง เต็มตัวเลยนะคะ เหลืองอลามเลยนะคะ บริเวณ รอบตัวของกุมารจุกดำก็จะมีเสื้อผ้าทหารของเด็กเล่นแล้วก็น้ำแดง เต็มรอบตัวบริเวณ ที่กุมารจุกดำอยู่เลยนะคะ ในขณะบรรยากาศที่วัดก็คัดกรองโควิดอย่างเข้มข้นนะคะ มีผู้ที่ไปขอโชคขอลาภหนึ่งในนั้นคือนางสาวสิริทองกระต่ายทองอายุ60ปีนะคะ เป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ บอกว่าได้เดินทางมาขอโชค กับครอบครัวนะคะ โดยพาลูกสาวมากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทองเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ จากนั้นก็เลยถือโอกาสขอโชคจากกุมารจุกดำ เพราะเคยมาขอโชคแล้วถูก2ครั้งแล้วนะคะ ได้โชค2ครั้งนะคะ โดยวิธีการเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ไปกระซิบข้างหูนะคะ ซึ่งกลับไปถูกหวยทั้ง2ครั้งเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ ก็เลยมาเขย่าเซียมซี3ครั้งนะคะ โดยชูให้ดูก็คือเลข7เลข3เลข1นะคะ หล่นลงมาปุ๊บ3ตัวเลยนะคะ นี่เลยนะคะ731นะคะ137 713 317นะคะ โดย คุณป้าท่านนี้นะคะ บอกว่า ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้มา20ใบเลยนะคะ กวาดเกลี้ยงแผงเลยนะคะ บอกว่าถ้าโดนเป๊ะๆนะคะ จะนำสร้อยคอทองคำมาถวาย แล้วก็น้ำแดงแล้วก็รถไฟฟ้าเด็กเล่นเลยนะคะ บอกว่าจะนำมาให้กุมารจุกดำนะคะ ถ้าโดนเป๊ะที่ซื้อมา3ตัวนี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ